เราไม่มีความเร็วที่จะหนีอยู่ในฐานะของการเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตาย ไม่มีความเร็วที่จะหนีสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ มีทางเดียวคือต้องรีบทำสาระให้ปรากฏขึ้นทำตนให้เป็นผู้มีสาระเจริญวิปัสสนาทุกเมื่อทำความเพียรทุกขณะของจิตเพราะว่าชาติชรามรณะ ทั้งสามอย่างนี้เปรียบเสมือนกองไฟที่คอยเผาผลาญชีวิตจิตวิญญาณของเราอยู่ทุกขณะถ้ายังตั้งตนอยู่ในความประมาทอยู่ก็คงจะหาทางรอดไม่ได้ความแก่ความเจ็บความไข้ความตายเปรียบเสมือนกองไฟที่คอยจะ เผาผลาญร้อนระอุอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งร่างกายชีวิตแตกดับไปด้วยความข้อนี้จึงมีความจำเป็นต้องทำสาระให้ปรากฏขึ้นกับตนเองดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทมีสติอันตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีปัญญา มั่นพิจารณาไตร่ตรองตามกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ทุกขณะถ้ามิฉะนั้นแล้ว เราจะไม่สามารถรอดพ้นจากกองไฟทั้งสามกองนี้ได้กองไฟทั้งสามกองนี้ก็คงจะเผาผลาญชีวิตจิตวิญญาณของเราไปไม่มีความเร็วที่จะหนีได้ เราหนีไม่ได้เปรียบเสมือนถูกมัดหรือถูกจองจำไว้ กับความแก่ความเจ็บและความตายอยู่ตลอดเวลา มีทางเดียวคือการทำจิตใจของเรา ให้มีความเห็นตรงต่อความจริงตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนเราพูดชัดๆว่าอัตตฐานะนี้พร้อมที่จะทำให้จิตใจของเราเบื่อหน่ายคลายความหลง ไม่ยึดมั่นสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวตนของตนชาติวิดุขาการเกิดเป็นทุกข์เบื้องต้นของอุปทานชราวิทุขาความแก่เป็นทุกข์ท่ามกลางของอุปทาน มรณะวิทุขังความตายเป็นทุกข์สุดที่สุดของอุปทานความเศร้าโศกเผาผลาญใจใกล้ตายปริเทวะความปริเทวนารำพันในความทุกข์นั้นนั้นทุกขะทุกปธาตุร่างกายกำเริบความมีโรครุมเร้าเป็นความทุกข์ที่บีบคั้นจิตใจเป็นอย่างยิ่งโทมนัสสะความทุกข์โทมนัสเศร้าโศกเสียใจชนิดที่หาทางออกไม่ได้อุปายาสะความทุกข์ทอดถอนใจ หมดอะไรตายอยากไม่มีกำลังใจ หรือเรียกว่าตอมใจโรคซึมเศร้าอย่างนี้เป็นต้นทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นจากการยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรามากจนเกินไปยึดถือว่าชีวิตนี้เป็นของเราตัวนี้เป็นของเราร่างกายเป็นของเราทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นของเรา แต่ลืมดูไปว่า ชราพยาธิมรณะความตาย อันเป็นไฟเผาอยู่ตลอดเวลาไม่เคยจะดับลงอีกทั้งความเร็วที่จะวิ่งหนีสิ่งต่างนี้ก็ไม่ได้ไม่สามารถจะหนีได้มีทางเดียวเท่านั้นคือเป็นผู้มีสติอันตั้งมั่นมีสัมปชัญญะความรู้ตัวมีปัญญาอันเห็นชอบเจริญวิปัสสนาอยู่เนืองๆจนทำให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นจิตใจของเราถึงจะพ้นออกจากกองเพลิงอันที่จะคอยเผาผลาญชีวิตจิตวิญญาณของเราให้มอดไหม้ไปได้ในพระไตรปิฎกท่านได้กล่าวไว้อย่างนั้นในเมื่อเห็นว่าเป็นเช่นนี้แล้วพึงทำชีวิตของตนให้เป็นสาระประกอบหน้าที่การงานต่างๆอันสมควรแก่การประพฤติปฏิบัติของเราให้สมบูรณ์เท่าที่จะสามารถทำได้อีกทั้งก็ทำความเพียรทุกขณะจิตพิจารณาเห็นโดยรอบว่าสิ่งทั้งหลายมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการแปรผันเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและก็มีการดับสลายลงไปในที่สุดเป็นสภาพที่ไม่สามารถจะยึดถือหรือครอบครองได้ ในเมื่อเป็นอยู่อย่างนี้ กาลเวลาล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรกันอยู่ถ้ามีใจน้อมถึงซึ่งทำคำสอนองค์สมมาสัมพุทธเจ้าเช่นนี้ความทุกข์ที่คอยย่ำยีจิตใจของเราเพราะชาติชรามรณะ ต้องปรากฏขึ้นทรมานจิตใจของเราไม่ย่อหยุดไม่ไม่ยอมหยุดนี่เมื่อเป็นอยู่อย่างนี้แล้วจึงต้องรีบทำความเป็นสาระให้ปรากฏขึ้นแก่ใจของตนก่อนที่ชีวิตนี้จะถูกชาติชราพยาธิมรณะเผาผลาญจิตใจให้มอดไหม้เรียกว่ารีบรุดบำเพ็ญภาวนาเจริญวิปัสสนาญาณอยู่ทุกเมื่อทำความเพียรอยู่ทุกขณะจนกระทั่งหลุดพ้นจากกองแห่งอำนาจแห่งความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เรียกว่าไม่ถูกไฟ ที่เกิดขึ้นจากชาติความเกิดความแก่ความเจ็บและความตายย่ำยีเผาผลาญจิตใจของเรานี่เมื่อทราบอย่างนี้แล้วตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทดำรงชีวิตให้เป็นสาระมากเข้าเจริญเจริญสติภาวนาพิจารณาให้เยอะให้ถึงที่สุด ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีใครสามารถช่วยจิตใจของเราได้การหลุดพ้นย่อมจะไม่เกิดขึ้นกับใจของเราเฮารับพ้นยะถามริมหา